หยุดก่อนหยุดก่อนเข้าแถวก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเอก ขยับมาอีกขยับมาอีกมาอีก
มันไม่เดินนี่นะเวลามันไม่เดิน เออเดินแล้ว
โอ้ยมันบ่เดินยังไง
ซูมบ่บัดนี้ซูมเข้าไป ซูมมันบ่เห็นไหมพ่อ มันบ่มัวแหม
แม่น ถอยออกมาดิ
ถอยอันนี้บ่
โอ้ยน้องพลอยเนี่ยพ่อพากลับซะว่าเนี่ยน้องพลอยเนี่ยฮะ ไปไปไปกลับบ้านไปไป นี่ยากหลายพลอย โอ้ย เป็นยังเลยนี่ เงียบเลย
เดี๋ยวเพื่อนก็ออกมานี่ลูก
ไปไปพานพี่เดี๋ยวไปส่งไปไม่ต้องพานมาหรอกไปพี่มาคนเดียวได้ไป ไปไป
แล้วทำไงกดบ่
กดอีกข้างหนึ่งรถไป
นั่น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 เขาถ่ายรูปแบบนี้ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถึงโรงเรียนเด้ โอ้ยมา
มันมัน น้ำมาดื่มบอกให้แล้วไงมีมีไหม อ๋อมีดื่มหรือยังเอาใคร ดื่มแก้กระหายอย่าดื่มมาก
ได้กิน
อ่าดื่มแก้กระหายอย่าดื่มมาก เราได้กี่ต้นแล้วเนี่ย
ไม่
เรา
ได้หนองอะไรผ่านน้ำอะไรหนองอะไรนะ
น้อง
หนองอีเลิงน่ะน้ำน่ะหนองอีเลิงเขียนลงไปหนอง
เก่งๆนะครับ
ให้หยุด
อาปา โน่เรียนเก่งๆ
ไอ้ตุ้ยเขียนน้องยีเรืองลงไป
เอาโน่เก่ง อ่ะเขียนน้องอีเลิงเสร็จหรือยัง
ป่าสองป่าแล้วผ่าน
เขียนแล้ว
ไหน
น้ำ
น้องน้องยีเรืองลงไป
ดูสิ เดี๋ยวไปฝากร้านค้าก็ได้
น้องยีเรืองเขียนก็อยากมันไหล
ต่อไปเราจะผ่านสถานที่ราชการ
เอาใครกินน้ำเย็นอีกบ้าง
เดี๋ยวพัดให้เอามา
จะผ่านสถานที่ราชการ
ใครจะกินน้ำเย็นยกมือขึ้นลูกอ่ายืนไว้ยืนไว้
เราจะผ่านสถานที่ราชการแล้วเราจะหยุดพัก
เดี๋ยวมันร้อนเสียง ดินสอเดแจ็ค แจ็ค ดินสอเด
เป็นยังไง ใครจะไม่ไหวมีไหม ใครจะเดินต่อได้ไหม
ถ่ายหนังสือได้
แค่นี้ อ่าพอ เราจะให้หมู่แต่ละหมู่ได้ออกมารายงาน รายงานอะไรหนึ่ง ที่เราตั้งคำถามไว้โรงเรียนป่ามีประโยชน์อะไรที่เราผ่านมาเห็นประโยชน์ของมันหรือยัง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก่อน สอง เราได้รู้ต้นไม้กี่ต้นที่เราเขียนลงไปน่ะ ต้นไม้กี่ต้นแล้วก็ เราได้ผ่านแหล่งน้ำอะไรบ้าง ได้ผ่านสถานที่ราชการอะไรบ้าง อ้าว ให้หมู่สีแดงเชิญหมู่สีแดงเอา ลมไปลมพัด
ลมพัด
แรง
อาแจ็ค อาโบ อะไรฉันจะบอกให้พัดคนก็
พัด มาเอาสีแดงสีแดงเลยสีแดงสีแดงเชิญสีแดงทั้งหมดเลย
เอาเลยสีแดงเอาเป็นแถวได้
สีแดงไปกลางไปเอา
ไปกลางกลางหมดเลยวิ่งไปเลยวิ่ง
ไปเอากระดาษเธอมาด้วยกระดาษที่เขียนน่ะนะ
สีแดง
ไปวิ่งคนหนึ่ง
ไหนไหน ไหน
โบวิ่งไปเอากระดาษ
เร็วเร็วเร็ว เธอเขียนเอาไว้ไหนเอายังไปหาอยู่เอาเอาเอา
นู่นนู่นนู่นวิ่งลงนู่นแล้ว วิ่งไปเอากระดาษที่เขียนเมื่อกี้มา
เอายังไปหาอยู่
แจ็คแถว
จัดจัดแถวไว้บอกที่ในลองในหมู่ บอกจัดแถวที่
แถวกระดาษไหม กระดาษของฉัน
จะให้รายงานว่า เธอ
เวลาหนูลง
ได้ประโยชน์จากป่าอะไรบ้างที่เราผ่านมาเนี่ย
อยู่นี่ไอ้เจ๊ของว่าน่ะ
นู่นเห็นไหมล่ะ โบเธอมาอยู่ทางนี้ เธอมาอยู่ทางนี้ แล้วบอกเพื่อนที่ทั้งหมดแถวตรงสิ
หมดแถวต้อง
ต่อไปให้รายงานเลยว่าอ้าว
อย่าทำอย่าทำความกิน
หมู่สีอะไร
หมูสีแดง
แรงๆมาได้เห็นอะไรบ้างอ่ะตามที่เธอนั่นแหละ
ต้นมะม่วง
อ่า เอาเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะก็
ต้นสน
ต้นอะไรอีกพูดไปสามต้น
อะไรอีกที่เห็นน่ะ
หลายๆต้น
ไงที่เก็บตัดด้วย
อ่า
ต้นไผ่
ต้นไผ่อ่าเห็นอะไรอีก เห็นหนองอะไรหนองน้ำน้ำอะไรมันน้ำอะไร
น้องบัวบาน น้องบัวบาน
ที่เราจดมาเมื่อกี้น้องอะไรน้องอีอะไร
น้องอีเลิง
หนองอีเลิงสถานที่ราชการเรามีอะไรบ้างที่เราผ่านมาพอจำได้น่ะอะไรบ้าง
สำนักงานอะไร สำนักงานเกษตร
ได้ สำนักงานอำเภอ รามเกษตรอำเภอ
มีอะไรอีก
ที่ว่าการอะไร
บักตอก
อ้าวพอแล้วเอาปรบมือให้เพื่อนๆสีแดงหน่อย เอาพอไป เอาต่อไป เอาลมเอยลมพัด
อ้าว
ลมเอ่ยลมพัด โลสะบัดพัดมาไวไว
ต่อไปสีเหลืองนะ
ลมเอ่ยลมพัดอะไร
แรงๆหน่อยมือเธอไปไหน
เอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัด
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเชิญปรบมือให้สีเหลืองหน่อย
เอาหัวหน้ายืนทางนี้
เอากระดาษ
เอาออกมา
หัวหน้ายืนทางนี้
หัวหน้าผม
เอาอ่าบอกทั้งหมดจัดแถวบอกก่อน
อ๋อเหรอ
ทั้งหมดจัดแถวเฮ้
เออกระฉับกระเฉง
เอาตุ้ง อ่าหมู่สีอะไรว่าไปเลย
สีเหลือง
หมูสีเหลือง
พร้อมที่จะรายงานแล้วครับ
พร้อมที่จะรายงานแล้วครับ
ว่าไป ต้นไม้ที่พบเห็นต้นไม้อะไรบ้าง
อะไรฟังเขาบ้างสิเดี๋ยวก็นั่นหาเดี๋ยวก็
ต้น
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
อยู่ที่สักทีพวกนี้
ต้นสน
อ๋อเดี๋ยวจะถามนะว่าเขาพูดอะไรนะ
ต้นสนต้นสน
ต้นอะไรอีก
เอาที่เขียนมาล่ะ
เขียนเขียนมานะอ่านไปสิ
ต้นยางพารา
อ่านดิ
ต้นยางพารา
ต้นอะไรอีก
น้อง น้องอีเลิง
อีเลิง
น้องน้องอีเลิง
ต้นอะไรอีกแล้วที่จดมานี่อ่านไปสิ
ช่วยมีก่อน
ยาง นี่ยังไม่ได้อ่านเลยนี่นี่นี่ต้นอะไร
ต้นจามจุลีต้นจามจุลี
ไม่อ่าน เออ
ต้นอะไรอีก
สถานที่ราชการล่ะที่เจอ
จำได้ไหมที่ผ่านมามันมีอะไรบ้างเอาใครแต่ละคนด้วย
เอาว่ามาใครจำได้ก็ว่า
สถานีตำรวจ
เออสถานีพูดไปเลยใครที่จำ
เอาใคร
อืม
ได้นะ
จำได้ก็
ช่วยเพื่อน
เทศบาล
โอ้
เออเทศบาลอะไรอีก
อะไรอีกแล้ว
หมอยังไม่
ฮะ
ลง
โรงพยาบาล
เอออะไรอีกใครจำได้ใครยังไม่ได้พูดเลย
อะไรอีกเอาใครจำได้ก็ว่ามาเลยลิลลี่พูดไปเลย
อ่าจำได้อ่ะ
สำนักงานอะไรนะที่เมื่อกี้ได้ยิน
สำนักงาน
กะ
เกษตร
อ่าพอแล้วปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย อ่าเข้าไปต่อไปเอาลำเพยลำพัดเร็วๆ
มาไวจัง ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
ชมพูชมพู วิ่งเร็ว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 
หัวหน้า
หัวหน้าอยู่ไหนอ่ะนายโม
นายโมอยู่คนแรกลูกคนแรก
แล้วบอกเพื่อนจัดแถวเร็ว ทั้งหมด
แถวต้องมาแถวตั้ง
อ่ารายงานเลย
อ่าขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งเก้า
อะไรที่เห็นก่อนตะกอก
สีชมพูพร้อมที่จะรายงานแล้วค่ะ
กอกอะไรแชมพูลูกพร้อมจะรายงานแล้วค่ะ
เอา
เพราะว่าเพราะก็กินแล้วมันอร่อย
ว่าไปเลยต้นไม้ที่พบ
อร่อยอร่อยอร่อยนะ
พูดที่ต้นไม้ที่พบ
สีเหลืองนั่งลงค่ะ
แต่ไม่ไม้ลองดูดิมันมีวะ
อืม
เอาละผ่านมีต้นไม้อะไรบ้างลูก
ดัง ดัง
ต้นไม้มา
อ่านตามนั้นเลย
ต้นต้นมะละกอ
อ่าต้นอะไรอีก
เออพูดช่วยกันพูดก็ได้
โอ้ย
ต้นอะไรอีกจอ
เออ ซูม
ยาต้น
อา
โอ้ยไม่โตถูกก็ได้
อะไรบ้าง
จาจุลี
อ่าได้
กัดเลยนะ ต้นดอกตาลจุลี
เอออะไรอีก
ต้นอะไรอีก
ยางอะไร
ยางพารา
อะไรอีกหนองอะไร
อันนั้นเนี่ยเขาเขียนน้องอีเลิงไม่ได้เลย
และสถานที่ราชการที่พบมีอะไรบ้างเอาพูดช่วยกันพูด
อีกสิครับ
อ้ามช่วยพูดด้วย
ใครบอกให้นั่ง
ไม่ได้
อ่าพูดดังๆเลย
เออสถานี
ไม่ได้
สถานีตำรวจ
ตำรวจอะไรอีกเร็วๆดังๆ
มึงลองแกะดิเฮ้ยกินได้
อำเภอที่ว่าการอำเภอ
สีเขียว
อ้ามพูดไปเลยลูกอ้ามพูดไปเลย
เนื้อเตะ โอ้ยทุบมันก็จะเปียก กินได้
เอาใครจำได้ก็พูดช่วยเพื่อนสิ
ช่วยกันไปเลย
หรือเดินมาเฉยๆไม่มีหูมีตาอะไรเลยเหรอ
คิดก่อน
เอาอะไรอีกแอม
เอาเลยเลยแอมจำอะไรได้ตำรวจแล้วอะไรอีกสถานีตำรวจแล้วอะไร
เดินก็เดินก้มหน้าก้มตาเดินเนี่ยจำไม่ได้เนี่ยผ่านอะไรบ้าง อ๋อ
ตรงอะไร
มา
อะไรไม่ต้องเนี่ย
โลกเกษตร
เออเกษตร สำนักงานเกษตรอะไรอีก
ได้ เขาไม่เล่น
อ่าหมดหรือยังคะ
เอ้ยผู้ชายไง เล่นเขาไว้ เรื่องน่าสวยนะ
หมดหรือยัง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วก็
เอาหมดแล้ว
หมดแถวตรงเนี่ย
หมดแล้วก็เข้าไปได้
อ่าต่อไปลำพัดลำไปลำพัด
ลมลม ปั่นปั่น
แรงๆหน่อย
ลมลม อะไรฉันจะบอกให้
สีเขียววิ่งเร็ว
เดิน
วิ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว
นายหมู่น่ะไปก่อนเพื่อนเลย
เพื่อนหิวข้าวแล้วเดี๋ยวโดน
จะบอกว่าเป็นลูก
ก้อนอิฐนี่
ป้าผมกินหมากอันนี้ก่อนเด้อ
บอก
เอาบอกสิบอกสิ
สิ
ได้ ไม่ได้
นายหมู
ได้นะมันอยู่ในพื้นอ่ะกินไม่ได้
หมูยัง
หมดจากแถว
เอาหมดได้แล้ว อยู่ในพื้นอยู่ในพื้นกินไม่ได้
ตรง แถวตรงที่
ไม่จักหมด
ลองวันทยาหัตที่เอาลองบอกวันทยาหัตที่
วันดายา
ตรง
มัน กิน กินอยู่ในพื้นปลาเลย
หมูสีอะไร
กินอยู่ในพื้นแม่
โอ้มาในข้างหน้าหนึ่งเก้า
สีเขียว กิน
มีกี่คนหมูสีเขียวนั่นน่ะ
กินเป็นมั้งล่ะ หกคนกินอยู่ในพื้น
พร้อมที่จะรายงานแล้วครับ
พร้อมที่จะรายงานแล้วครับ
เอาอ่านเห็นอะไรมาบ้าง
ใครจำได้พูดให้เพื่อนเลยนะ
จอจะจำ
พูดเลยนะใครจำได้
เออพูดเลยลูก
ตาม
ช่วยกันจำช่วยกัน
จอรออีที
เออ
จามจุลี
ต้นอะไรอีก
ยออา
เพชร
จามอ
ใส่แตกเด้อ
รู้ไหม
จออามอจาม
จามจุรี
ยาง
อ๋อยาง
พูดเลยแล้วจานจุลีพูด
ยางพารา
เออ
ต่อไปอีกน้องอะไร
น้องอะไร
นางอีโล
เอ
อ่
น้อง
อ
า
ลงใครจำได้
ช่วยกันช่วยกัน
อะไรอีก
สถานีจอดรถ
อะไร
<laughs> สถานีจอดรถเออถูก
ครบแล้วเหรอ สถานที่ราชการล่ะมีอะไรบ้างเจออะไรบ้าง
ช่วยกันหน่อยนะปุ๊กเนี่ยเขาจะนั่งบังไปตีนเจ้าของอะไรเนาะรู้อะไรไหมเนี่ยผ่าน
ฮะ
อย่าลั่นอย่าเล่น
มา
สถานีตำรวจ
มันผ่านอะไรบ้างอ๋อ
อ่าสถานีตำรวจ
เอ่ออะไรอีกเจออะไรอีก
อ๋อ
น่าจะ
อ๋อ
สำนักงานอะไรลูก
สำนักงานอะไรกะ
ฮะ
สำนักงานเกษตร
ให้เพื่อนเขาบอกหน่อยเขาตามี
พูดเอง
ได้
ตาไหมก่อนไม่รู้
ได้สำนักงาน
เดี๋ยว
อะไรบอกเลยใครพูดได้พูดเลย
เกษตร
อ่ะทีละคนอะไรอีก
ใครพูดได้
ทีละคนจำอะไรได้
เทศอะไร
อ้าวพอทั้งหมดแถวตรง
แถวต้อง
เอาปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยเอาลงไม้ลำพัดเร็วๆ
ใส่รองเท้า
สีเหลืองนั่งลง
ใส่รองเท้า
สีเหลืองนั่งลงสีเหลืองให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะไม่ยืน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 
นั่งลงดีๆกินหนังกินอะไรอยู่
เหยียบเท้าแถวต้อง
ฮะ
งดแถวต้อง
ตรงก้าวขึ้นมาอีกก้าว
ลูกประกอบเลย
สีม่วงทำสีเหลืองไงแล้วครับ
สีม่วงผมจะรายงานแล้วครับ
ฟังไหมเนี่ยนั่งดีๆ
ต้นจามจุรี
ต้นไม้ที่พบพูดก่อน
ที่นั่นสีขาวก็ได้ด้วยที่รบเขาลองแล้วต้นจามจุรี
ดังๆสิ
ต้นจามจุรี
ต้นอะไรอีก
หนูลองไปดูไหมครับต้นยาง
พูด
ยาง
ตลาดหนู
ดังๆพูด
อะไรลูก
จะลองไปดู
ดังๆเพื่อนจะได้ยิน
ต้นยางพารา
อ่ายางพารา
ต้นอะไรอีก
แบบป้าร้าน จะลองน้องเขาไม่ผม
เจอหนองอะไร
ได้เลยครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ น้องอีลง สถานที่ตำรวจ
หนูจะได้ถ่ายรูป
แล้วอะไรอีก ใครจำได้ จูนจำสถานที่อะไรได้จูนจำได้เยอะเอาว่าไปเลยช่วยช่วย
อ้าว ผ่านสถานที่อะไรบ้างลูกสำนักงานอะไรลูกสำนักงานอะไร
สำนักงานอะไรลูก
สำนักงาน
งานที่แม่ทำงานน่ะ
ที่แม่ทำงานอยู่อะไร
อะไรเนี่ยอำเภอ
พูดช่วยเขาพูด
อะไรเราก็นำมาหุ้มอะไร
สำนักงานอำเภอ
เออเทศบาลอะไรอีก
เออ
อำเภอ
ชื่อเขียนเลย
จูนก็จำได้อย่างเดียว
ภาษาไอ้คือรวมกับ
เขียนชื่ออะไรก็เขียน
อำเภอ
ใครไม่มีชื่ออยู่ในกับเพื่อนนี่ไม่ได้กลับนะ
สำนักงานเกษตร
สำนักงานเกษตร
อำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ พี่โบให้อีก
อืมอำเภอ
พี่โบ
ที่ว่ากัน
เล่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 ทำอะไรอะไรเดี๋ยวก็
หมดหรือยัง ลง
แหลมแหลมนี่มันเสียบพุงตายได้หนึ่ง
พูดเลย
โรงพยาบาลแต่ว่าอันนี้มัน
พูด
มานั่งลง
ขมอ่ะ
อ่า
มาพี่ตั้นมา
กลับเข้าที่นั่งได้
อ่า
หมดแถว
เรียกเรียกอยู่มันกินหน่อยกินหน่อย
ใครก่อนก็ได้เป็นไร
อุ้ยมีไม้อยู่แล้ว
อ่ะโย่เดี๋ยวค่อยปัด
แกะยากเนาะ
ทั้งหมดแถวตรงก่อนจะตั้ง
ทำมาแท้
ก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว
โอ้ยมัน
สีส้มพร้อมจะรายงานแล้วค่ะ
แกะ แล้ว สีส้มมาที่จะรายงานแล้วค่ะ
พูดไปข้างหน้า ต้นไม้ที่พบมีอะไรบ้างพูดดังๆต้นไม้ที่พบ
ต้นจามจุรี ต้นยางพารา
ไบเบิล
แล้วก็น้องอะไร
น้องอี
ใครไม่นั่งอยู่กับที่
หนึ่ง
ใครเล่นดิน
หันหน้าไปทางโน้น
ข้าวเพราะว่ามันเปื้อน
สำนักงานที่พบ ส่วนราชการที่
อาเขียนชื่อหมดทุกคนหรือยังลูกใครยังไม่ได้เขียน
ส่วนราชการมีอะไรบ้างบอกไป
กินได้วะไอ้
อาทัศนัยเขียนเอาไปทัศ
มันได้
บอกไปส่วนราชการที่พบช่วยกันบอก
ไอ้นั้นกินไม่ได้
มีอะไรบ้าง
ระวังเออสถานีตำรวจ
เอ่ออะไรอีก
ต้องแบบ
อะไรอีก
กินได้ โอ้มันตกเลย
อะไรอีก
ที่มันพูดน่ะไอ้บอสที่มันพูดน่ะมันอยากอยากให้เองอยากให้เล่น
สำนักงานอะไรที่เราอ่านเมื่อกี้ กระทรวง
ถ้าถ้าใครไม่เสียชื่อสำนักงานเกษตรได้ไป
สีม่วงเขียนหมดหรือยังชื่อ
อำเภอ
ได้
ให้เด็กหญิง
เธอ
ให้ไอ้นี้อนันต์ท้ายมีมาเขียนชื่อ
ก็อะไรอีก ศาลอะไร
ตัวอะไร
ปกรณ์สีโทมาเขียนชื่อ
ศาลเจ้าพ่ออะไร
ใครไม่มีชื่อไม่ให้กินข้าวนะคะเขียนชื่อเลย
นุ่นว่าไปทางนู้นทางนู้น
ศาลเจ้าพ่อหลักให้รู้หน่อย
เร็ว
อืม
คนที่พักเร็วพออีกที่สระ
เห็นอะไรอีก
เขาแกะได้
ลง
ใครยังไม่มีชื่อโรงพยาบาล
ไหน
ไบเบิล เขาจะเขียน
อ่า
อะไร
ต่อ
อ่า
พอแล้วอ้าวทั้งหมดแถวตรงให้เพื่อนหน่อย
เขา เขาจะเขียนต่อ แถ วได้
ไหนซ้ายหันไปเลย
ประวัติ กินได้บอลการหัน
ใครไม่มี
เนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ผลไม้นานาไข่นมมีคุณค่าต่อร่างกายของเราป้าทุกอย่างอาหารทุกอย่างอยากกินเป็นว่าเป็นของมีค่าทุกคนอดอยากมีมากนะคะสงสารบรรดาเด็กตาดำดำไม่เหลือไม่ ไม่เหลือไม่เหลืออาหารนี้
อะไรอาหารมัน
หมู
เนื้อทอดหมูทอด
หมดหรือยัง
ข้าวเหนียวหมู
เอาทุกคนแล้วเร็ว
ข้าวเหนียวหมูทอด
หมูทอดข้าวเหนียวหมูทอด
ข้าวเหนียวหมูทอด
เอาสีไหนจะเรียบร้อยก่อนคุณครูดูคุณครูดู
นักเรียนมีอะไรห่อมาจากบ้านก็แบ่งปันกันกินนะคะ
แบ่งให้แล้วหมูก้อนหนึ่ง
จ้าแต่อย่าเอากินคนเดียว
อ่าสี สีเหลืองเชิญค่ะ ไปไปไป สีแดงเชิญค่ะ สีม่วงเชิญค่ะ
ว้า จะอร่อย
สีชมพูเชิญค่ะ
ความ ขอบคุณค่ะคุณ
สีเขียวเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
สีส้มเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ใครใครจะเติมยกมือขึ้นนะคะ ให้กินข้าวด้วยโอ้ยยังไม่หมดเลย
โอ้น้องอ้ำใช้มือก็ได้ลูกน้องอ้ำนะ
ยกมือแล้ว
<laughs> นี่กินเหมือนเพื่อนนี่ลูกไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ลูก
ให้กินข้าวด้วย ใครกินแต่เนื้อหมูเหลือข้าว
ข้าวเหนียวนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวใส่ซ้อนเลย
ช้อนหลอก
เต็มไหม
<laughs>
โอ้
ใช้มือก็ได้ข้าวเหนียวนะใช้มือก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่ซ้อน
โอ้ของน้องจูนน่ะกล่องใหญ่เว้ย
ดูดิ
น้องพ้อยระวังเหยียบถอยเขา
เอาน้องน้องจูนกินในนี้เลยก็ได้ลูกน้องจูนน่ะ
ปั้นจิ้มเลยปั้นจิ้มเลยเลยไม่ต้องใช้ช้อน
กินในตลับเลยก็ได้
มาพ่อกินข้าวอ่าใคร ใครไม่อิ่มก็มาเอาเนื้อหมูกับคุณครูก็ได้ นี่
ห้ามกินกับใบไม้
โอ้ยจีโน่กินเป็นตาแซ่บเธอเว้ย
วันนี้กินข้าวอร่อยเพราะเราออกกำลังกายมาก
ขายพ่อ
ออกแรงมาก กินข้าวอร่อย
โอ้ใครมา
หารีบกิน กินให้อร่อยไม่ต้องรีบเพราะว่าเรามีเวลาตั้งเยอะ กินให้อิ่มเพราะว่าวันนี้เราจะต้องออกแรงอีกจะต้องไปว่ายน้ำว่ายอะไรอีกเยอะ
อ้าวลูกช้อนไม่ต้องเอา
น้ำ
มาแม่